แนะนำการใช้งาน FELO เอ็ม วัน การพับกาง FELO เอ็ม วัน การพับกางถือเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ FELO เอ็ม วัน เสียบกุญแจและบิดไปตำแหน่ง Open ปลดล็อกจุดล็อกแผงคอและกางแผงคอออกจากตำแหน่งพับ เมื่อกางสุดตัวล็อกแผงคอตำแหน่งสำหรับขับขี่จะล็อกโดยอัตโนมัติและกดจุดล็อกชั้นที่สอง ถอดเข็มขัดรัดแฮนด์บาร์และสวมแฮนด์บาร์เข้าไปยังจุดล็อกแฮนด์บาร์สำหรับขับขี่ บริเวณแฮนด์บาร์และจุดยึดจะมีเดือย และรูเดือยสำหรับล็อกตำแหน่งแฮนด์บาร์ต้องให้เดือยและรูเดือยเสียบเข้าล็อกเท่านั้นใช้น็อตล็อกจุดยึดล็อกจุดยึดให้แน่น ใส่เข็มขัดยึดแฮนด์บาร์ และปรับให้เข้าที่ เสียบปลั๊กเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟ กางเบาะมายังตำแหน่งขับขี่ การขับขี่ FELO เอ็ม วัน นั้นใช้ได้ทั้งระบบกุญแจธรรมดาและ เอ็น เอฟ ซี Card นำ เอ็น เอฟ ซี Card แตะไปยังบริเวณจุดรับสัญญาณ เอ็น เอฟ ซี ข้อควรระวังแตะแล้วนำการ์ดออกห้ามแช่ เมื่อรถเปิดการใช้งานจะมีไฟสีฟ้าขึ้นบริเวณ Smart Key บิด Smart Key ไปยังตำแหน่ง On พับเก็บพักเท้าก่อนตั้งหรือเก็บขาตั้งเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน กางจุดพักเท้าก่อนการใช้งาน กดสวิตช์สตาร์ท ไฟสถานะสีเขียวหมายถึงพร้อมขับขี่ บิดคันเร่งเบาๆเพื่อออกตัว การตรวจเช็คความปลอดภัยก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คไฟส่องสว่างรอบคันก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คระบบเบรกก่อนการขับขี่ ควรตรวจเช็คลมยางก่อนการขับขี่ การใช้งาน Power Box ด้านขวาของตัวรถมีช่องสำหรับต่อพอร์ตจ่ายไฟ สามารถนำหัวแปลงมาต่อกับ FELO เอ็ม วัน เพื่อเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้เลย การชาร์จแบต เชื่อมต่อแบตกับตัวรถและนำสายชาร์จจากตัวรถเสียบเข้ากับปลั๊กไฟทั่วไปได้เลย เมื่อชาร์จแบตเกจระดับแบตเตอรี่บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์จะกระพริบ